สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราสองคนอยู่ที่พิพิธภัณฑ์การศึกษาไทย ภายในอาคารราชวัลลภกระทรวงศึกษาธิการ อีกแหล่งการเรียนรู้ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
ค่ะ ห้องนี้เป็นห้องเสนาบดีผู้มีคุณูปการการพัฒนาการศึกษาไทย นอกจากพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์แล้ว ยังมีบุคคลสำคัญผู้มีคุณูปการต่อการศึกษาหลายท่าน ห้องนี้จัดแสดงพระราชประวัติของเจ้านาย พระราชประวัติของบุคคลที่คนไทยพึงจดจำจารึกในพระคุณ และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านแรกจนถึงปัจจุบัน รวมทั้งหมด หกสิบเอ็ด ท่าน
ค่ะสำหรับนี้นะคะก็จะเป็นโต๊ะทรงงานของเจ้าพระยาพระเสด็จสุเรนทราธิบดีนะคะ ค่ะก็จะมีหนังสือเก่านะคะที่จัดเรียงอย่างเป็นระเบียบ เสมือนว่าท่านมาทำงานที่นี่เป็นประจำ เพราะความสะอาดและความมีชีวิตของโต๊ะทำงานค่ะ
พระยาพระเสด็จสุเรนทราธิบดี หม่อมราชวงศ์เปียมาลากุล จากการที่ท่านได้เห็นการศึกษาของนักเรียนไทยในต่างประเทศเป็นเวลาหลายปี ท่านได้กราบทูลเสนอให้พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงปรับปรุงระบบการศึกษาของไทย ร่างเป็นโครงแผนการศึกษาในกรุงสยาม เมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด และโครงการสร้างสถานศึกษาในระดับอุดมศึกษา เมื่อวันที่ สิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม
หม่อมหลวงปิ่นมารากุล ริเริ่มการจัดตั้งสถาบันการศึกษาระดับมหาวิทยาลัย และมหาวิทยาลัยในภูมิภาค อาทิ จัดตั้งวิทยาลัยวิชาการศึกษาปทุมวัน มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยศิลปากร พระราชวังสนามจันทร์ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา หอวชิราวุธานุสรณ์ ท้องฟ้าจำลอง วิทยุการศึกษา ก่อให้เกิดความร่วมมือทางการศึกษากับนานาชาติ และองค์การระหว่างประเทศ เป็นผลให้การศึกษาของไทยก้าวหน้าอย่างมีระบบแบบแผน และประสานประโยชน์ทางการศึกษากับนานาชาติ เป็นที่ประจักษ์ทั่วกัน
กรมศึกษาธิการ กรมธรรมการ สู่กระทรวงธรรมการ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้ตั้งโรงเรียนหลวงขึ้นครั้งแรก เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบสี่ เพื่อฝึกหัดคนเข้ารับราชการ โดยขึ้นอยู่กับกรมทหารมหาดเล็ก จากนั้นได้มีการจัดตั้งโรงเรียนต่างๆขึ้นอีก ต่อมามีพระราชดำริขยายการศึกษาให้แพร่หลายถึงประชาชนทั่วไป จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าจัดตั้งโรงเรียนหลวงสำหรับราษฎรแห่งแรกคือ โรงเรียนวัดมหันพาราม ในพุทธศักราช สองพันสี่ สี่ร้อยยี่สิบแปด เมื่อการศึกษาสำหรับราษฎรเริ่มเป็นปึกแผ่นแล้ว พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพิจารณาเห็นว่า งานด้านการศึกษาควรจัดแยกออกจากกรมมหาดเล็ก ตั้งเป็นส่วนราชการกรมหนึ่ง จึงประกาศตั้ง กรมศึกษาธิการขึ้นเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบ ต่อมาพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง มีการจัดส่วนราชการใหม่ รวมงานของกรมธรรมการ สังฆการี กรมศึกษาธิการ กรมพยาบาล กรมแผนที่ และพิพิธภัณฑสถาน ตั้งเป็นหน่วยงานเรียกรวมกันว่า กรมธรรมการ สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ทรงดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการ ต่อมาพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า กรมธรรมการได้ยกฐานะเป็นกระทรวง เรียกว่ากระทรวงธรรมการ มีหน้าที่จัดการศึกษา การพยาบาล พิพิธภัณฑ์ และศาสนา เจ้าพระยาภาสกรวงศ์ เป็นเสนาบดีคนแรก ต่อมาในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้เปลี่ยนชื่อกระทรวงธรรมการ เป็นกระทรวงศึกษาธิการ
ค่ะ กระทรวงศึกษาธิการการจัดการศึกษาเพื่อสร้างคนเก่งและคนดี หลังการเปลี่ยนแปลงการปกครอง พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า คณะราษฎรมีการประกาศใช้แผนการศึกษาชาติฉบับที่หนึ่ง มีความมุ่งหมายที่จะให้พลเมืองทุกคนได้รับการศึกษาตามอัตภาพแห่งภูมิปัญญา และทุนทรัพย์ของตน ทั้งทางด้านสามัญและวิสามัญ และเพื่อที่จะให้พลเมืองไทยเป็นพลเมืองดีตามระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตย จึงได้มุ่งส่งเสริมการพัฒนาองค์ความรู้ทั้งสามด้านคือ พุทธิศึกษา จริยศึกษา และพลศึกษาอย่างพอเหมาะกัน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง จัดตั้งสภาการศึกษาแห่งชาติ ทำหน้าที่กำหนดทิศทางของการจัดการศึกษา อาทิ มีการควบคุมหลักสูตรระดับอุดมศึกษาให้มีประสิทธิภาพสูงสุด เพื่อให้ประชาชนได้รับการศึกษาที่มีคุณภาพ ทัดเทียมนานาอารยประเทศ โดยมีนายกำแหง พระรางกูล เป็นเลขาธิการสภาการศึกษาแห่งชาติคนแรก ต่อมาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นช่วงเวลาของการปฏิรูปการศึกษาที่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยฉบับชั่วคราว พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งบัญญัติให้มีสภาปฏิรูปแห่งชาติ เป็นองค์กรที่ทำหน้าที่ศึกษาและเสนอแนะเพื่อให้เกิดการปฏิรูปในด้านต่างๆ รวมทั้งด้านการศึกษาให้สอดคล้องกับยุคเทคโนโลยีสารสนเทศ และการเตรียมประเทศเข้าสู่สมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียน โดยการเตรียมบุคลากรครูและนักเรียน เพื่อรองรับและขยายโอกาสทางการศึกษาที่สอดคล้องกับตลาดแรงงานและเศรษฐกิจของยุคโลกาภิวัตน์
พิพิธภัณฑ์การศึกษาไทยเปิดให้เข้าชมฟรี ในวันเวลาราชการ จันทร์ถึงศุกร์ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบ ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที วันนี้พวกเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ครั้งต่อไปค่ะ